ต้องสวัสดีนะครับคนดู วันนี้อยู่กับพี่ไฮชิมะเกมเมอร์กันเหมือนเดิม วันนี้พี่ไฮชิมะเกมเมอร์จะมาพาทุกคนแต่งตัวนักแข่งในตำนานเลยนะทุกคน แต่งตัวเป็นนักแข่งในตำนานลงแรงค์ 4-4 112 ดาวกันเลยนะทุกคน จากคลิปที่แล้วก็ 111 ดาวนะคนดู ก็แต่งตัวเป็นสายไฮไลท์ วันนี้เราลองแต่งตัวเป็นสายนักแข่งแบบสมัยก่อนนะคนดู วันนี้เรามากับชุดนักแข่งในตำนานอย่างชุดวาสนานั่นเองนะทุกคน วันนี้แบบว่าทุกคนใครรู้จักชุดวาสนาบ้างก็อย่าลืมคอมเมนต์ได้นะคนดูว่าเคยเจอนะทุกคน มาดูกันว่าพี่ฮาชิมะแต่งชุดวาสนาแล้วไปลุยในแรงค์ 4-4 มาดูกันว่าพี่ฮาชิมะจะสามารถชนะได้และได้ทั้งหมดกี่คิว มาดูกันว่าจะโหดหรือไม่ ไปดูกันเลยทุกคน โอเคทุกคน ตอนนี้เราก็มาอยู่ในเกมแล้วนะคนดู วันนี้เราก็มาอยู่กับชุดนักแข่งในตำนานอย่างชุดวาสนานั่นเองนะคนดู มาดูกันว่าพี่ฮาชิมะใส่ชุดแบบนักแข่งแบบว่าสมัยก่อนอย่างชุดวาสนาเนี่ย มาดูกันว่าพี่ฮาชิมะจะแบบว่าเล่นได้หรือไม่ ไม่รู้ว่าทุกคนเรียกชุดนี้ว่าอะไรนะคนดู บางคนก็เรียกว่าชุดนักบุญ บางคนก็เรียกชุดวาสนานะทุกคน แล้วแต่ทุกคนจะถนัดนั่นเองนะ วันนี้เรามากับชุดนี้เลยนะทุกคนนะ ชุดในตำนานเลย เฮ้ย มีหนึ่งตัวนะ อุ้ย ไม่ได้วะทุกคน เออเฮ้ย ติดกำแพง เออเฮ้ย ติดหน้าต่าง เยี่ยม มันติด เออเฮ้ย ติดทุกอย่าง โอ้โห ติดทุกอย่าง เยี่ยม พี่ฮาชิมะเดินติดทุกอย่างเลยคนดู
First blood.
เยี่ยมเลย พี่ฮาชิมะเล่นแบบอะไรไม่รู้ตาแรก เล่น <laughs> ไอ้นี่มากเลย เรียบร้อย เพื่อนโดน มาเพื่อนเก็บได้เปล่า พูดมันยิงหัว เรียบร้อย ไม่ได้ ไม่เป็นไร เอาเว้ย มันซ้ำว่ะ เฮ้ย มันซ้ำศพว่ะ อ่าฮะ ได้ ซ้ำศพว่ะทุกคน แบบนี้ยอมไม่ได้ละคนดู เออ ยอมไม่ได้ละ แต่นี้มันต้องเอาให้ถึงเนื้อถึงขิงนะทุกคน ไป เปิดมาตาแรกชุดวาสนาเราก็เรียบร้อยเลย ไป ตึงนะคนดูนะ 112 ดาวแล้วนะคนดูก็ตึงแล้วนะ ตึงมากเลยเมื่อกี้ แต่ว่าพี่ฮาชิมะพลาดเพราะว่าเดินติดนั่นเอง เยี่ยมเลยทุกคน ไม่ได้เล่นนาน เดินติดมั่วซั่วเลย ไม่ได้เล่นนานนะคนดูนะ อันนี้พี่ฮาชิมะเพิ่งกลับมาก็อัดเลยนะทุกคนนะ กลับจากโรงเรียนนะ ไม่โดนนะ มันมาละ เพื่อนโดนละ
First blood. เยี่ยมเลย
โอเค มันตายละ โอ้โห เพื่อนยิงยับเลย
Double kill.
เพื่อนเรายิงใจจะหมดแล้ว เรายังไม่ได้เลย อ่าฮ่า ระเบิด อ่าฮ่า อยู่ไหนนี่ โอเค ตรงเพื่อน เออเรียบร้อย
ขอบคุณนะ
เยี่ยมเลย
โอเคพี่ชิมายังไม่ได้สักคิวเลยตอนนี้มาส่วนต้องเอาให้ได้แล้วคนดูไม่งั้นเราจะแบบว่าให้เพื่อนแบ่งไม่ได้นะคนดูเราต้องแบบไอ้นี่บ้างแล้วคนดูมากับชุดวาสนาทั้งทีนะ มากับชุดวาสนาทั้งทีแบบนี้ไม่ได้ละ
ขอของหน่อย
แบบว่าโหได้คอนเทนต์เฉยแบบกะมาแบบอัดคลิปใส่ชุดสักหน่อยโดนซ้ำศพแบบนี้ก็หวานเจี๊ยบเลย มา เรามาต่อเกมที่3มาเลยแล้วกัน ไหนเจอเปล่าเจอเปล่า มีไหมตรงเพื่อนน่ะมี ขโมยหนึ่งอะมีอ่ะเรียบร้อยเพื่อนโดนแล้ว
First blood.
เฮ้ยมันมาหลังนั่นนะ เพื่อนบุกเลยเปล่า เรียบร้อยเพื่อนได้ละ ตรงเพื่อนตัวหนึ่ง
ศัตรูถูกกำจัดอยู่ตรงนี้
ได้ไหม
Double kill.
เรียบร้อยโอเคได้ไป โหยเกือบแล้วคนดู เกือบล่วงนะเมื่อกี้
I'm not the old me no more.
เฮ้ยว่าแต่พี่เชมาไม่ได้เล่นสไนนานมากแล้วคนดูมาดูว่าพี่เชมาจะเล่นสไนได้ไหม ไม่แน่นะคนดูคลิปต่อไปพี่เชมาจะอาจจะทำเป็นแบบเล่นสไนทั้งเกมอะไรอย่างนี้แบบเมื่อลองหัดเล่นสไนดูจะเป็นไง น่าสนใจนะคนดูใครแบบอยากดูพี่เชมาเล่นสไนคอมเมนต์ได้เลยนะคนดูคลิปหน้าอาจจะเล่นสไนนะ ถ้าทุกคนดูคอมเมนต์นะเอ้าไอ้วอเรียบร้อยเสียฟรีไม่เป็นไร ไปเราเล่นเป็น AW นะทุกคน และ AW ของเรา อ้าเรียบร้อย อะไรวะนี่ด้านนี้เล่นปั๊มปั๊มเปิดให้เรานี่ เฮ้ยเพื่อนเราก็ยิงยับเลยอ้าว
ขอบคุณนะ
ก่อสร้างนะทุกคน
First blood.
ประเด็นเราต้องรอนะ ขี่มาลงมันอยู่ข้างล่างแล้วตัวหนึ่งอ้าฮะแล้วเพื่อนเราดาวอ่ะ ชูปล่อยแมงมุม เรียบร้อยดิเออเรียบร้อยดิ
Kill.
รอจังหวะนี้นานมากแล้ว
ขอบคุณนะ
โอ้โหคลิปนี้น่าจะสั้นมากนะคนดูเพราะว่าเกมจบไวนะ
ของอยู่นี่
เกมจบไวมากนะคนดูตอนนี้
อยากได้อะ
ไม่รู้กี่นาทีนะคนดูนะน่าจะจบไวอะ
ของอยู่นี่
โหตอนนี้พี่ชิมาเล่นแบบดูปั๊มเปิดมากเลยคนดู ลองซื้อปืนหนึ่งไปแล้วกันอ่ะลองรัวแล้วกันนะตอนนี้มา ตอนนี้ไม่ได้ละพี่อาชิมาต้องได้ยิงบ้างนะ เรียบร้อยดิ เฮ้ย เกือบ ได้มาหนึ่งแล้วนะ อุ้ยอุ้ยอุ้ย อุ้ย เฮ้ยมันหลุดมาได้ไง เฮ้ย เฮ้ยชนะเฉย เรียบร้อยดิซ้ำศพเป็นไงอ่ะ
That helped me work up my appetite. Mukbang time!
โอเคคนดูอาจจะมีเกม2แล้วกันนะตาแรกมันจบไปเดี๋ยวพี่ชิมาเกม2ให้นะทุกคน
I trained myself
โอเคคนดูตอนนี้เราก็มาอยู่ในเกมที่2แล้วนะคนดูนะเกมแรกคือจบไวนะคนดูเล่นอาจจะดูปั๊มๆเปิดๆนะ มาดูว่าเกม2พี่ชิมาจะยิงได้หรือเปล่านะคนดู มันดูแบบว่ายิงแบบนี้หน่อยนะคนดู เดี๋ยวพี่ชิมาปุ๊บแป๊บนึงนะ นี่โอเค โอเคมากับชุดวาสนากันต่อในเกมที่2นั่นเองนะทุกคน ไปเกมที่2กับชุดวาสนาอู้หูเปิดมาก็โดนเลยทุกคน เปิดมาก็โดนเลยนะทุกคนนะโดนเลย อุ้ย เรียบร้อยดิโผล่มางี้ อุ้ยโอ้ยไม่เห็น แล้วให้มาไงเนี่ย ไม่เห็นน่ะนึกว่าอยู่แบบว่านึกว่ายังอยู่ข้างล่างกับเพื่อนๆนี่ คือว่าไปวันนี้ก็ตึงแน่ๆอ่ะเรียบร้อย เรียบร้อย โอเคชนะไปเกมที่1ได้มา1คิวทุกคนดู
Look at me go.
แล้วคือพี่อาชิมะก็ไม่ได้ระวังตัวเลยนะทุกคนก็โดนเรียบร้อยไป1ตัวเหมือนกันไม่เป็นไร ไป ไม่เป็นไรนะทุกคนเดี๋ยวเราลองกันใหม่ ตอนนี้ก็ได้มา1คิว ตอนที่แล้วอาจจะดูปั๊มๆเป๋อๆก็มาดูกันว่าตอนนี้พี่ชิมะจะเล่นแบบเป๋อๆไหมทุกคน ไม่ได้จับเกมนานอยู่นะคนดูก็คือช่วงนี้มีสอบด้วยเองนะคนดู มีสอบเอ้ยมีตัวมามีตัวมา เรียบร้อยเลยบุกขนาดนี้เรียบร้อยดิ
First blood.
มีอีกวะเนี่ย มีอะไรทุกคนแต่ว่าเขาน่าอยู่ฝั่งเขา ใช่ไหม โอเคเพื่อนยิงไปแล้ว นี่ไงอยู่กับผมเนี่ย อุ้ยอยู่กับผมตัวหนึ่งเนี่ย เรียบร้อยไปโอ้โหเพื่อนได้ไม่เป็นไร
ขอบคุณนะ
โอเค เฮ้ยได้มา2คิวแล้วทุกคน
Look at me go.
เราจะบอกว่าเกมนี้ก็จบไวกับทุกคน ที่มันจะจบไวไปเปล่านี่ เกมนี้อาจจะจบไวเหมือนตาที่แล้วทุกคนนะ คือเวลาดันโหดดันสุดมากเลยนะทุกคน ไปกันเลยไปกันเลย เดี๋ยวเราไปฝั่งนี้แล้วกันทุกคนฝั่งนี้ได้บวกมากกว่านะ เดี๋ยวเราดักก่อนทุกคนเฮ้ยเพื่อนไปฝั่งนู้นแล้ว ถ้าเพื่อนเราดาวก็คือมันน่าจะอยู่ฝั่งนู้นนั่นเองนะ
พบศัตรูแล้ว
โอ้ยไม่ว่ะทุกคนมันอยู่ฝั่งนี้ว่ะทุกคน อ้าวเพื่อนเรายิงดาว2ไปแล้วทุกคนโอ้เร็วมากเลย
ช่วยด้วย
อยู่ไหนอะ อ๋อดาวไปแล้ว
First blood. Double kill.
อุ้ยแล้วเพื่อนเราเอาสุดไงเฮ้ย
Triple kill.
ไม่ เรียบร้อยไม่ระวังหน้าระวังหลังเลยมันจะชุบเพื่อน โอ้โหเรียบร้อยโอ้โหแล้วเพื่อนเราเก็บ4คลิปนี้น่าจะสั้นน่าดูเลย
Look at me go.
คลิปนี้น่าจะสั้นนะไม่แน่ใจเท่าไหร่เหมือนกันนะทุกคนเพราะว่าอัดมา2เกมพี่ชิมะก็ไม่รู้เหมือนกันนะ
ของอยู่นี่ ขอของหน่อย
ไม่รู้เหมือนกันว่าจะได้ลงคลิปตอนไหนด้วยนะคือเวลาตอนนี้ที่พี่ฮาชิมะอัดก็วันที่18นะอาจจะได้ลงตอนกลางคืนไหมก็ลงตอนเช้านะทุกคน ไม่รู้ว่าทุกคนจะดูกันหรือเปล่านะตอนเช้าตอนคืนเนี่ย ว่าไงสวัสดี มีตัวเปล่าโอ้ยมันไปฝั่งนู้นด้วยทุกคน ใช่ไปฝั่งนู้นกันงั้นเรานี่ ไม่ไปฝั่งนู้นแล้วเอ้ยเอ้ยเอ้า นึกว่าไม่มีตัวโอ้โหนึกว่าไม่มีตัว เรียบเลยพลาดเลยทุกคน เราก็พลาดเลยนะทุกคนเราก็นึกว่าแบบไม่มีตัว อ๋อแล้วเพื่อนเราโอ้โหฟาร์มาสอย่างแรง โอ้โหฟาร์มาสอย่างแรงเลยทุกคน
พบศัตรูแล้ว
เรียบร้อยเพื่อนเราโดนซ้ำไปแล้ว ไม่เป็นไร อุ้ยเหมือนว่ามันจะไม่จบไวแล้วทุกคนเหมือนว่ามันจะเอาเราแล้วนะทุกคนนะ นี่ไม่แน่เพื่อนอาจจะได้ก็ได้นะ อุ้ยแต่ว่าฟาร์มาสแรงจริงนะฟาร์มาสคาบุกิเนี่ยแรงจริงๆนะคน ยังไงเพื่อนเราจะเอาไงต่อเนี่ย ผมเข้าว่านะทุกคนไม่นึกว่ามันจะมีตัวนะโดนอัดไปเต็มที่เลย โอ้ได้ไม่กี่คิวเองเนี่ยโอ้ได้2คิวเองทุกคน น้อยมาก น้อยมากทุกคน อุ้ย เอาละเรียบร้อย อู้มันยังแรงเลยทุกคนครับไอประมาณคาบุกิเนี่ย ไปดีแล้วเนี่ยเรา
Look at me go.
เมื่อเราจะเจอตึงนะ
The old me no more.
ไม่เป็นไรเราเล่นเป็น NPC ส่วนแล้วกันเดี๋ยวอ้อมไป
ขอโทษ
ไม่เป็นไรเพื่อนทำเต็มที่แล้ว โอ้พี่เจมาได้2คิวเองทุกคนไม่ได้ยิงใครเลยอ่ะ แบบนี้มันไม่ได้แล้วทุกคนแบบนี้มันจะบอกให้เพื่อนแบกมากเกินไปละ พี่เจมาต้องได้สักคิวแล้วนะตอนนี้ต้องได้สักคิว2คิวแหละ นี่ไงนี่คือแบบไม่ได้เลยทุกคนให้เพื่อนแบกไม่ได้เลยนะเนี่ย แล้วเพื่อนเราบวกว่ะเบอร์4บวกว่ะ ล่วงหนึ่งนะ เรียบร้อยได้1คิว มีวออยู่โอเค โอ้ยแล้วเราเป็น NPC 0นะทุกคนอุ้ย เอ้ยโอ้โห แรงมากฟาร์มัส โอ้โหเซียววีทุกคนเซียววีอ่ะ โอ้โหโคตรแรงอ่ะฟาร์มาโคตรแรงเลยอ่ะ
ขอบคุณนะ
ผมจะคาลงวงถาได้ไหมเนี่ย ถ้าลงโอ้โหฟาร์มาส เนี่ยทุกคนฟาร์มาสได้อย่างแรงอ่ะ ฟาร์มาสแรงมากทุกคน โอ้โห เซียววีอ่ะ
ช่วยด้วย
แรงเกิน โอ้โหแรงเกินไป เนี่ยทุกคนอ่ะไม่กี่ทีก็จะตายแล้วทุกคนดูดิ โดดปะกูโดดปะ
Triple kill.
เรียบร้อยแล้วเพื่อนเราเก็บได้ทุกคนเรียบร้อย ก็เพียงเท่านี้แล้วกันนะทุกคนสำหรับการที่ว่าพี่ฮาชิมะเกมเมอร์แต่งตัวเป็นนักแข่งสมัยก่อนอย่างชุดนักบุญนั่นเองนะทุกคนนะชุดนักบุญของเรานั่นเอง ก็คือ นั่นแหละทุกคนตามสภาพตามคลิปเลยก็คือเพื่อนแบกนั่นเองนะสองตาเลยทุกคน คือเราแทบไม่ได้ยิงเลยนะทุกคนเพราะว่า นั่นแหละทุกคนพี่ชิมะก็ฝีมือยังไก่อยู่นั่นเองนะต้องฝึกสักหน่อยนะทุกคนก็ใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับพี่ไฮชิมะด้วยนะทุกคนพี่ไฮชิมะจะได้มีกำลังใจในการทำคลิปต่อไปให้ทุกคนได้ดูกันนะครับทุกคนถ้าอยากรู้ว่าคลิปต่อไปพี่ชิมะจะอัดคลิปเป็นอะไรก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดการแจ้งเตือนของพี่ไฮชิมะนะครับทุกคน